ในพุทธศาสนาไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แม้แต่การมีโอกาสได้ฟังธรรม ได้พบเห็นบุคคลผู้ทรงคุณธรรม หรือแม้กระทั่งการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน เปรียบดังเมล็ดพันธุ์ที่ต้องได้รับการบ่มเพาะผ่านกาลเวลาก่อนจะงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ ชีวิตของแต่ละบุคคลเปรียบเสมือนการเดินทางที่มีจุดเริ่มต้นและจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าผู้นั้นจะตระหนักถึงหรือไม่ก็ตาม ทุกความคิด คำพูด และการกระทำ ล้วนหลอมรวมเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ปลายทางเฉพาะของแต่ละคน ดังพุทธพจน์ที่ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ จิตใจที่มีเป้าหมายชัดเจน ย่อมสร้างเส้นทางทีละก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลกหรือทางธรรม แรงบันดาลใจ เมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ก้าวแรกของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มต้นจากการได้พบเห็นและสัมผัสกับบุคคลต้นแบบ ที่สร้างแรงบันดาลใจอันลึกซึ้ง จุดประกายให้เกิดความปรารถนาที่จะดำเนินรอยตาม ในอดีตชาติอันไกลโพ้น สุเมธดาบสได้บำเพ็ญบุญบารมีไว้มากมาย ทั้งการเสียสละเพื่อผู้อื่น การแสวงหาความจริง และการฝึกฝนจิตให้ละเอียดประณีต จนกระทั่งจิตใจมีคุณภาพพร้อมที่จะรับเมล็ดพันธุ์เพื่อการตรัสรู้ นี่คือจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ ที่ทำให้สุเมธดาบสเกิดความปรารถนาที่จะเดินตามรอยเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เมื่อพระพุทธเจ้าทีปังกรทรงพยากรณ์ว่า สุเมธดาบสจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลชื่อว่าโคดม ท่านได้ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญบารมี10ประการให้ครบสมบูรณ์ การเลือกต้นแบบอย่างมีวิจารณญาณ ในขณะที่การมีต้นแบบที่ดีสามารถนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญและความสุขที่แท้จริง การเลือกต้นแบบผิดก็สามารถนำพาชีวิตไปสู่หายนะได้เช่นกัน เรื่องราวของพระเทวทัตและผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในท่านเป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจน พระเทวทัตเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า และเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ท่านมีความสามารถพิเศษหลายประการ สามารถบรรลุญาณสมาบัติ และมีฤทธิ์อภิญญาที่น่าอัศจรรย์ แต่ท่านมิได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีความอิจฉาริษยาในพระพุทธเจ้า และมีความทะเยอทะยานอยากในอำนาจและชื่อเสียง การเลือกพระเทวทัตเป็นต้นแบบและที่พึ่งทางใจ นำไปสู่บาปกรรมอันร้ายแรงคือปิตุฆาต การฆ่าบิดา ซึ่งเป็นอนันตริยกรรม 5 ประการที่ให้ผลในชาตินี้และชาติหน้าอย่างรุนแรง พระเจ้าอชาตศัตรูเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส ด้วยโรคที่ไม่มีหมอใดรักษาได้ และมีความหวาดระแวงกลัวและความทุกข์ทรมานทางใจ แม้ภายหลังพระเจ้าอชาตศัตรูจะได้สำนึกผิดและหันมานับถือพระพุทธศาสนา แต่วิบากกรรมที่ท่านสร้างไว้ก็ไม่อาจลบล้างได้ ตามคติในพระพุทธศาสนา การปลงพระชนม์พระราชบิดา เป็นเหตุให้ท่านต้องไปเกิดในอบายภูมิหลังจากการสิ้นชีวิต นี่คือบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าการเลือกบุคคลต้นแบบผิด สามารถนำพาชีวิตไปสู่ความหายนะได้อย่างไร การเลือกต้นแบบในยุคดิจิทัล มายาภาพกับการพิจารณาด้วยปัญญา ในสังคมปัจจุบัน เราเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เลือกยึดถือนักการเมืองที่ทุจริต นักธุรกิจที่ฉ้อฉล หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียเป็นต้นแบบ เพียงเพราะพวกเขามีอำนาจ ความร่ำรวย หรือชื่อเสียงในสังคม ในยุคที่ภาพลักษณ์และความจริงถูกบิดเบือน การเลือกต้นแบบกลายเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนยิ่งกว่าสมัยพุทธกาล เราเผชิญกับอินฟลูเอนเซอร์ที่นำเสนอวิถีชีวิตอันหรูหรา ความสำเร็จฉับพลัน และสถานการณ์ทางสังคมที่น่าอิจฉา ภาพมายาที่บ่อยครั้งไม่สะท้อนความจริงแท้ของชีวิต ผู้คนในยุคนี้แสวงหาการยอมรับผ่านภาพลักษณ์ภายนอก เฉกเช่นในสมัยพุทธกาลที่ผู้คนหลงใหลในฤทธิปาฏิหาริย์ของพระเทวทัต โดยมิได้พิจารณาถึงคุณธรรมที่อยู่ภายใน ผู้คนจึงหลงใหลไปกับความสำเร็จฉาบฉวย โดยมิได้มองเห็นเหตุปัจจัยและคุณค่าที่แท้จริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราบูชาบุคคล แต่ให้เราบูชาคุณงามความดีในบุคคลนั้น และนำมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ ดังพุทธพจน์ที่ว่า บูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด เมื่อพิจารณาอินฟลูเอนเซอร์หรือบุคคลสาธารณะ เราควรตั้งคำถามเชิงพุทธปัญญาว่า พวกเขามีศีลไหม คำพูดและการกระทำสอดคล้องกันหรือไม่ พวกเขามีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่นหรือไม่ ความสำเร็จของพวกเขา ผลประโยชน์แก่ส่วนรวมหรือเพียงตนเอง ความสุขของพวกเขาขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่แปรปรวน หรือความสงบภายในที่มั่นคง การรู้เท่าทันมายาภาพเปรียบได้กับการเจริญวิปัสสนา เห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับภาพลวงตาหรือเลือกยึดถือแบบอย่างจากคุณค่าที่แท้จริง มิใช่ภาพฉาบฉวยที่ถูกนำเสนอ นี่คือการประยุกต์หลักพุทธธรรมในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางความท้าทายแห่งยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง บทสรุป ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง เรื่องราวของพระพุทธเจ้า พระสาวก และแม้แต่บทเรียนจากพระเทวทัต ล้วนสอนให้เราเห็นว่า ไม่มีความสำเร็จหรือความล้มเหลวใดในโลกนี้ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างล้วนเกิดจากการเลือก การตั้งเป้าหมาย และการกระทำทั้งสิ้น พุทธพจน์ที่ว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ จึงเป็นสัจธรรมที่สามารถพิสูจน์ได้ ผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ บทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เลือกต้นแบบอย่างมีวิจารณญาณ ไม่หลงใหลเพียงความสำเร็จภายนอก แต่พิจารณาถึงคุณธรรมและคุณค่าที่แท้จริงของบุคคลนั้น คบคนดีเป็นมิตร การคบกัลยาณมิตรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์และทิศทางในชีวิตที่ชัดเจน ไม่เลื่อนลอย รู้จักจุดแข็งของตนเอง เข้าใจว่าตนเองมีความถนัดในด้านใด แล้วพัฒนาจุดแข็งนั้นให้เต็มที่ มุ่งมั่นเพียรพยายามไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค พร้อมปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีเข็มทิศนำทางชีวิตที่ชัดเจน และการเลือกต้นแบบที่ดี จะช่วยให้เรายืนหยัดอย่างมั่นคง และเดินไปสู่จุดหมายได้อย่างไม่หลงทาง เพราะในที่สุดแล้ว ทุกก้าวย่างในชีวิตล้วนมีความหมาย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของเจตนา การเลือก และการกระทำของเราทั้งสิ้น เราเป็นทายาทของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลกรรมนั้นทันที
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตื่นรู้ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปดีๆ ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ